โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ บัตรเครดิต เป็นสิ่งที่หลายคนมีใช่ไหมคะ และเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะคิดว่าการมีบัตรเครดิตทำให้เรากลายเป็นคนที่ใช้จ่ายอาจจะมีปัญหาในอนาคตก็ได้ แต่จริงๆแล้วบัตรเครดิตก็มีประโยชน์กับเรานะคะ ถ้าเรามีวินัยในการเงินเพียงพอ การใช้บัตรเครดิตก็จะมีประโยชน์กับผู้ใช้อย่างมากเลยนะคะ แต่หัวข้อที่จะมาชวนคิดในวันนี้ก็คือ บัตรเครดิตนั้นเป็นบริการทางการเงินที่หลายคนนิยมใช้นะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ในภาวะโควิด สิบเก้า เพราะเป็นการลดการพกเงินสดและความสะดวกสบาย พร้อมทั้งสิทธิประโยชน์มากมาย แต่ในความสะดวกสบายเหล่านั้น ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผู้ใช้ต้องมาคิดกังวลเกี่ยวกับเรื่องของบัตรเครดิตนะคะ นั่นก็คือความปลอดภัยค่ะ ซึ่งหากเราละเลยในเรื่องของความปลอดภัยแล้วแล้วก็แทนที่จะได้ประโยชน์จากการใช้บัตร ก็อาจจะเกิดความวุ่นวาย ทั้งนี้เพราะว่าความปลอดภัยนั้นไม่ได้เกิดจากการระมัดระวังของเราเท่านั้นนะคะ แต่ยังเกิดขึ้นจากการใช้เทคโนโลยีอย่างระบบ ใช้เทคโนโลยีของระบบความปลอดภัยที่เหมาะสมด้วยนะคะ เราจะทำยังไงให้ใช้บัตรเครดิตอย่างไรให้ปลอดภัย เป็นหัวข้อที่น่าชวนคิดกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเทคโนโลยีพร้อมทั้งลักษณะของการใช้บัตรเครดิต ก็เอื้อให้เราสามารถสร้างความปลอดภัยได้เช่นเดียวกันนะคะ พร้อมทั้งพัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีต่างๆ เราจะแบ่งออกได้เป็นสองประเด็นนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้บัตรเครดิต ประเด็นแรกก็คือเป็นลักษณะของ contactless card ค่ะ การจ่ายได้โดยไม่ต้องมีการอาศัยการสัมผัสบัตร ข้อนี้เป็นข้อดีนะคะ ไม่ต้องกลัวบัตรหายด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครเอาบัตรของเราไปด้วยใช่ไหมคะ ส่วนประเด็นที่สองก็คือที่เรียกกันว่า Fraud Prevention เป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการยับยั้งการทุจริตด้วยบัตรเครดิตนั่นเองค่ะ เรามาดูประเด็นแรกกันก่อนนะคะ Contactless Card เป็นการจ่ายบัตรเครดิตได้โดยไม่ต้องสัมผัสบัตรนั่นเองค่ะ ปัญหาการทุจริตหนึ่งที่เกิดขึ้นในการใช้บัตรเครดิต ก็คือการแอบจดเลขบัตร รหัสที่จำเป็นต่างๆ โดยส่วนมากแล้วนะคะ ผู้ที่ทุจริตมักจะเป็นพนักงานขายที่ทำหน้าที่ในการชำระเงินจากบัตรนั่นเองค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ เขาจึงมีการคิดค้น solution ในการแก้ปัญหานี้ ของการใช้บัตรเครดิต โดยไม่ต้องมีการส่งมอบให้กับพนักงาน ซึ่งแนวทางแก้ปัญหานี้เป็นที่นิยมมากในปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือการจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตแบบไม่ต้องสัมผัส Contactless Card นั่นเองค่ะ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยหลักการ สอง แบบด้วยกันนะคะ หลักการแบบแรกก็คือ Radio Frequency Identification หรือย่อว่า อาร์ เอฟ ไอ ดี เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ คำย่อว่า อาร์ เอฟ ไอ ดี คาดว่าน่าจะเคยผ่านหูมาบ้างแล้วนะคะ อาร์ เอฟ ไอ ดี จะเป็นการใช้บัตรที่ฝังระบบยืนยันตัวตน ด้วยรหัสวิทยุ ผู้ใช้สามารถยืนยันการทำธุรกรรมด้วยการทาบบัตรลงบนเครื่องรับสัญญาณ เหมาะกับธุรกรรมจำนวนน้อยๆ และต้องการความรวดเร็ว ผู้ใช้จะได้ความปลอดภัยจากการที่ไม่ต้องส่งบัตรให้พนักงาน อีกทั้งระบบนี้ยังเหมาะกับการใช้งานกับระบบขนส่งสาธารณะด้วยนะคะ แต่ข้อเสียของการใช้ระบบของ อาร์ เอฟ ไอ ดี ก็มีนะคะ เพราะทุกเครื่องที่สามารถอ่านบัตรของเราได้ ก็เพียงแค่เอาเครื่องนั้นมาทาบตรงตำแหน่งที่เรามีบัตรเครดิตอยู่ ซึ่งอาจจะวางบัตรเครดิตนั้นไว้ในกระเป๋าของเราก็ได้นะคะ ทั้งกระเป๋ากางเกง กระเป๋าถือ ดังนั้นหากเราไม่ระวัง มีการใช้ระบบนี้ มีการใช้เครื่องมาทาบกับบัตรเครดิตของเราที่อยู่ในกระเป๋าของเราก็สามารถทำได้นะคะ ดังนั้นการใช้ระบบนี้อาจจะต้องมีการพกกระเป๋าสตางค์ที่ป้องกันคลื่นวิทยุด้วยนะคะ มิฉะนั้นอาจจะถูกตรวจจับได้ด้วยกันด้วยเหมือนกันนะคะ หลักการที่สองนะคะ เป็นหลักการที่เราไม่ต้องใช้บัตรในการสัมผัสเลยนั่นคือการใช้ Mobile Payment นั่นเองค่ะ เป็นการใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เพื่อมีการยืนยันการชำระเงินแทนบัตรนั่นเองค่ะ ผู้ใช้จะต้องลงทะเบียนบัตรกับแอปพลิเคชันที่ต้องการใช้ หรือจ่ายผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารที่ใช้บริการบัตรเครดิตอยู่ก็ได้นะคะ โดยสามารถชำระได้หลายวิธี ทางวิธีการ คิว อาร์ Payment และการใช้ เอ็น เอฟ ซี ค่ะ สำหรับ คิว อาร์ Payment นั้น ด้วยการใช้กล้องส่องไปที่รหัส คิว อาร์ Code หรือแสดง คิว อาร์ Code บนหน้าจอสมาร์ทโฟนนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเป็น เอ็น เอฟ ซี ก็คือ Near Field Communication หลักการนี้จะคล้ายๆกับ อาร์ เอฟ ไอ ดี นะคะ เป็นการทาบกับตัวเครื่องสมาร์ทโฟนกับเครื่องอ่านนั่นเองค่ะ แต่ก็มีปัญหานิดนึงนะคะ ในหลักการของ เอ็น เอฟ ซี นั้น ไม่ใช่สิ่งที่เป็นพื้นฐานในสมาร์ทโฟนทุกรุ่นจะมีนะคะ ทำให้การใช้งาน คิว อาร์ Code Payment จะได้รับความนิยมมากกว่าค่ะ โดยเฉพาะในประเทศไทยนะคะ ก็มีการผลักดันให้ใช้ คิว อาร์ Payment แทนการจ่ายเงินสดมากขึ้นนะคะ ซึ่งการใช้ คิว อาร์ Payment บนบัตรเครดิต ก็มีคุณสมบัติไม่ได้แตกต่างกันนะคะ นั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะคะ มาดูประเด็นที่สองกันบ้าง Fraud Prevention เป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อยับยั้งการทุจริตของบัตรเครดิตค่ะ แม้ว่าเราจะระมัดระวังการใช้บัตรเครดิตเป็นอย่างดี แต่ด้วยความซับซ้อนของธุรกรรมในปัจจุบันนะคะ เราก็มีโอกาสที่จะหลุดรั่วไปอยู่ยังผู้ไม่ประสงค์ดีได้นะคะ ทำทำให้ผู้ใช้บริการบัตรเครดิต หรือผู้ให้บริการบัตรเครดิตเนี่ยได้พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อยับยั้งการทุจริต ซึ่งขั้นตอนยับยั้งได้ดีที่สุดก็คือวิธีการยืนยันตัวตนนะคะ Authentication ค่ะ เป็นการยืนยันตัวตนก่อนการชำระเงิน ซึ่งปัจจุบันก็มีแนวคิดเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนผ่านบัตรเครดิตอย่างหลากหลายนะคะ มีทั้งหมด หก วิธีการด้วยกันนะคะ ในการยืนยันตัวตน มาดูวิธีการแรกก่อนนะคะ Dynamic ซี วี วี ผู้ที่ใช้บัตรเครดิต น่าจะเคยสังเกตเห็นเลข ซี วี วี หรือชื่อเต็มก็คือ Card Verification Value ซึ่ง ซี วี วี นั้นเป็นตัวเลขที่ระบุอยู่หลังบัตรเครดิตนั่นเองค่ะ สำหรับการยืนยันการทำธุรกรรมในรูปแบบต่างๆ ซึ่งตัวเลขหลังบัตรตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่ตายตัวนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทำให้ผู้ที่ไม่ประสงค์ดี ได้ตัวเลขดังกล่าวไป ก็มีความเสี่ยงต่อความเสียหายได้นะคะ ผู้ให้บริการบัตรเครดิตจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาเป็น Dynamic ซี วี วี ก็คือตัวเลข ซี วี วี แบบไม่ตายตัวนั่นเองค่ะ โดยการส่งตัวเลขดังกล่าวให้กับผู้ใช้บัตรทางอีเมลหรือ เอส เอ็ม เอส เพื่อใช้ยืนยันตัวตนในการทำธุรกรรมเป็นรายครั้งนะคะ หรือแม้แต่การเปลี่ยนตัวเลข ซี วี วี ทุกครั้งที่ทำธุรกรรมบนบัตรเครดิตเสมือน ในสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ผู้มีผู้ไม่ประสงค์ดี มีข้อมูลที่จำเป็นในการทุจริตกับบัตรเครดิตของเราได้นะคะ นั่นก็คือวิธีการที่หนึ่งนะคะ Dynamic ซี วี วี เป็นการเปลี่ยนตัวเลขหลังบัตรที่ไม่ตายตัว จะไม่ได้ปรากฏอยู่หลังบัตรเครดิตนะคะ จะส่งให้เรามาแต่ละครั้งของการทำธุรกรรมนั่นเองค่ะ วิธีที่สองนะคะ Biometric Authentication ค่ะ เป็นการใช้อัตลักษณ์ทางชีวภาพของร่างกายมนุษย์นะคะ เป็นตัวยืนยันการทำการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตค่ะ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธียอดนิยมอย่างหนึ่งนะคะ แต่มันก็หนีไม่พ้นเรื่องของการสแกนหาอัตลักษณ์จากอวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดวงตา ลายนิ้วมือ ใบหน้า แน่นอนนะคะว่าอัตลักษณ์ทางชีวภาพเหล่านี้จะติดตัวเราเสมอนะคะ ประกอบกับเทคโนโลยีตรวจจับที่ดีขึ้น ทำให้ยากที่จะปลอมแปลงได้ค่ะ แต่วิธีนี้ก็ยังใช้งานกันไม่มากนะคะ เพียงแค่เป็นแนวคิด และจะเริ่มมีการพัฒนาใช้ต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนเลยนะคะ วิธีที่สามนะคะ Multi-Factor Authentication ค่ะ เป็นวิธีการยืนยันตัวตนเพื่อทำธุรกรรมโดยอาศัยหลายวิธีเข้าด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้รหัสร่วมกับการแสดงบัตรประจำตัว หรือร่วมกับการยืนยันตัวตนด้วยอัตลักษณ์ชีวภาพที่เรียกว่า Biometric Authentication นั่นเองค่ะ ผสมผสานหลากหลายวิธีเข้าด้วยกัน นับเป็นการช่วยป้องกันการสวมรอยได้อย่างเด็ดขาดทีเดียวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามวิธีการนี้ถือว่ายากที่จะใช้งานได้นะคะ เพราะต้องออกแบบการใช้งานที่เรียกกันว่า User Experience ให้ดีค่ะ จึงยังไม่ค่อยได้เห็นมากนักในปัจจุบันนี้นะคะ วิธีการที่สี่ค่ะ Tokenization ค่ะ เปลี่ยนเลขหน้าบัตรสู่โทเก้นเข้ารหัสที่ปลอดภัยกว่าเดิมค่ะ ฟังแล้วอาจจะดูงงๆนิดนึงนะคะ ปัญหาหนึ่งที่นำไปสู่การปลอมแปลงข้อมูลบัตรเครดิต ก็คือการที่ผู้ไม่ประสงค์ดีได้รับตัวเลขบัตรเครดิต สิบหก หลักที่อยู่หน้าบัตรของเราไปนั่นเอง ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อนนะคะ แต่ในยุคดิจิตอลอย่างปัจจุบันนี้ การจัดเก็บตัวเลขเพียง สิบหก หลักนั้นทำได้ง่ายมากเลยค่ะ ทั้งนี้ทำให้ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีสามารถขโมยตัวเลขจากหน้าบัตรเครดิตของเราได้หลายทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกให้กรอกข้อมูลทางบัตรเครดิต ด้วยอินทางอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่แอบดึงข้อมูลจากเครื่องอ่านที่ไม่ได้เข้ารหัสความปลอดภัยเอาไว้ด้วย จึงมีแนวคิดนะคะ ที่จะเปลี่ยนตัวเลข สิบหก หลักหน้าบัตรเครดิตของเราให้เป็นลักษณะของโทเก้นค่ะ สำหรับส่งมอบข้อมูลยืนยันการทำธุรกรรมแทนนั่นเอง โดยผู้ใช้จะส่งมอบโทเก้นที่เข้ารหัสข้อมูลส่วนตัวแก่ผู้ขายสินค้านะคะ ผู้ขายสินค้าจะทำหน้าที่เพียงยืนยันการทำธุรกรรม แล้วก็ส่งโทเก้นนั้นเข้าระบบ โดยไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวได้ค่ะ ซึ่งในระบบนั้นจะทำการถอดรหัสเพื่อยืนยันความถูกต้องภายในระบบ แล้วส่งผลการทำธุรกรรม ทางผู้ให้กับทั้งผู้ใช้บัตร หรือผู้ซื้อและผู้ขายสินค้านะคะ วิธีนี้ช่วยให้ข้อมูลที่ใช้ยืนยันตัวตน ไม่หลุดรั่วไปยังพนักงานขาย รวมถึงการดึงข้อมูลจากเครื่องอ่านด้วยนะคะ การเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวให้เป็นโทเก้นสามารถใช้ได้กับขั้นตอนการชำระเงินและการบริการลูกค้า ทั้งการส่งมอบ